ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับคอกของฮ้อยไวงัวงามนะครับพี่น้อง หรือ CTT Farm นะครับเด้อ มื้อนี้เพิ่นมีงัวเฟรมใหญ่มาฝากพี่ฝากน้อง ทั้งงัวท้องทั้งแม่ลูกนะครับพี่น้อง มื้อนี้มีแม่ลูกโตแม่มาให้เนาะ
แม่นครับ
กะผู้ใดมักไซส์ใหญ่ๆ นะครับพี่น้องครับ มาเอาได้นะครับ อยู่คอกของฮ้อยไวเด้อครับเด้อ พิกัดก็อยู่ที่บ้านนามน ตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม สำหรับคลิปนี้มีแลกเปลี่ยนงัวบ่ เดี๋ยวบุญชูสิพาเบิ่งนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้ผู้ใดอยากได้ตัวใหญ่ๆ ยาวๆ แล้วก็เป็นงัวท้องพร้อมนะครับ หางยาวลากดิน เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันนะครับ ก่อนอื่นไปทักทายกับทางเจ้าของคอกครับผม สวัสดีครับอ้ายครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีเอฟซีอาจารย์บุญชูครับผม
ครับ กะ
มื้อนี้เฮาก็มีงัวมาแบ่งปันพี่น้องคือเก่าครับผม
ครับผม ไซส์ใหญ่ๆ นะครับ
แม่นครับ ไซส์ใหญ่ๆ คือเก่าครับ
การแลกเปลี่ยนคลิปนี้แลกเปลี่ยนได้บ่ครับ
การแลกเปลี่ยนก็มีคือเก่าครับอาจารย์
ครับ กะผู้ใดใหญ่มีงัวเปลี่ยนนะครับ อยากได้งัวของเพิ่นกะเอามาเปลี่ยนได้นะครับพี่น้อง
แม่นครับ ผู้ใดมีงัวผสมติดยาก งัวหมัน อยากเก็บไว้ครับ เอามาแลกเปลี่ยนงัวเฮาไปเลี้ยงเลยครับ
ครับผม ฝากเบอร์โทรช่องทางติดต่อครับ
เบอร์โทรเฮาก็ 087 ครับ 2378145 ครับผม เฟซบุ๊กก็ฮ้อยไวกิ้งงัวงามเมืองน้ำดำครับผม
ครับผม
ฝากติดตามเพจไว้ก็ CTT Farm ครับผม
ครับผม
กดติดตามไว้ได้เรื่อยๆครับ ถ้ามีงัวมาใหม่เฮาก็ลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ
เออ เอา ตัวแรกอ้ายจะเอาตัวไหนครับ
ตัวแรกเอาตัวท้อง ตัวท้องแก่ครับ ตัวนี้ไว้เด็ดๆเลยครับ ท้ายคลิปครับ
เอาตัวนอนก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตัวนี้จั่งเบิ่งกันเนาะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิเอาตัวนั้นมาจัดให้เบิ่งพี่น้องครับ เบิ่งเบอร์แรกกันครับ เอาพี่น้องครับ บัดนี้ก็สิพาเบิ่งเบอร์ 1 นะครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่ฝนตกนะครับพี่น้องครับ ก็เลยจับอวยลายใหม่นะครับพี่น้องครับ เอา นี่ละ ตัวนี้เป็นเบอร์ 1 ตัวนี้งัวท้องบ่ครับอ้าย
ท้อง 6-7 เดือนแล้วครับ
6-7 เดือน ตัวนี้ยังลึกนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
เป็นงัวแดงโบดเฟรมใหญ่ลึก 6-7 เดือนกับพ่อใดครับ
ท้องกับ 6-7 เดือนกับสติงเล่ครับ
ท้องกับสติงเล่เด้อพี่น้อง อันนี้มีใบมีหลอดให้เนาะ
แม่นครับ
ผู้ใดมักโบดๆ อ่างๆ ลึกๆ ลูกที่ใดครับนี่
ลูกที่ 2 ครับผม
ลูกที่ 2 ส้นสูงแม่นี่เท่าไหร่ครับอ้าย
153 54 ครับ
153 ถึง 154 นะครับ ส่วนสูง แม่นครับ เป็นงัวลูกที่ 2 กับสติงเล่ 7 เดือน ตัวใหญ่ๆ จังซี่นี่อ้ายเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 39 ครับ
เบอร์แรกนะครับพี่น้อง 39,000
แม่นครับ
ผู้ใดมักงัวเฟรมใหญ่ งัวประกันท้องที่ได้กินน่องอยู่อีกประมาณ 2 เดือนครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
เอาตัวนี้ 39,000
ลูกเพิ่นดิ้นแล้วครับผม
เบิ่งลูกดิ้นอยู่ข้างนี่พี่น้อง 39,000 นี่คือต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
ผู้ใดมีงัวแลกงัวเปลี่ยน เอางัวหมันมา แม่นครับ เปลี่ยนเอางัวท้องได้เด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
เอา นี่เบิ่ง เหลียวเบิ่งอยู่นี่ นี่ ใหญ่ปานช้างครับพี่น้องครับ ตัวนี้หนาลึก ตัวนี้เป็นบราห์มันหูสั้น แล้วก็
แม่นครับ
ได้เรื่องของความโบดนะครับพี่น้องโบดเขาลึกเลยล่ะ
แม่นครับ
นี่
โบดขอบหู เข้มๆ เลยครับ
แข้งขากำไลนี่ ถุงเท้านี่ดำเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะให้เบิ่งแผ่นหลังนะครับพี่น้อง เอ้า ขวัญอยู่ตรงหม่องนั่งแล้วครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งความลึกเด้อพี่น้องครับ เอาเบิ่งมุมนี้เนาะ ความลึกนะครับพี่น้อง นี่ เบิ่งเอา เดี๋ยวสิย่างอ้อมเบิ่งทางท้ายให้นะครับพี่น้อง นี่แหละ 39,000 นะครับเนาะ ยังมีทีเด็ดเด้อครับพี่น้องครับ ใหญ่ผู้ใดอยากได้แม่ลูก เตรียมใหญ่ๆ ใส่ 160 เดี๋ยวจังเบิ่งกันนะครับเนาะ นี่เป็นเครื่องดำเครื่องบด นมบ่ติ่ง นั่นล่ะ หางสั้นหางยาวส่ำใดเบิ่งเอา เดี๋ยวจะเดินอ้อมให้ดูนะครับเนาะ นี่ นี่นะครับ ด้านขวานะครับ เดี๋ยวจังเบิ่งท้ายย่าง เดี๋ยวบุญชูสิพาเบิ่งเล็บก่อนนะครับ เล็บบ่มีปัญหาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
หูเชื่องๆ จับได้จูงได้เด้อครับพี่น้อง จับให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ เลย
เก่าอยู่
ถ้าบ่จับบ่เป็นหยังนี่พี่น้อง มันกินหญ้าไหมครับพี่น้อง มันก้มสิก้มจังซั่นเนาะ ก็สิเอามาให้เบิ่งทีละตัวนั่นแหละนะครับ เอาให้เบิ่งท้ายย่างจักหน่อยนะครับบัดนี้
มา นี่เดิน
แค่ตัวแรกเด้อครับพี่น้อง ยังมีทีเด็ดอีกหลาย
เดิน เดิน เดิน
เอาเดินลูกเดิน นี่ ขาบ่ทกบ่ถอนนะครับ เอาให้เบิ่งชัดๆ เลยนะครับ นี่แหละตัวแรกนะครับเนาะ นี่นะครับ เอา เดี๋ยวต่อไปสิพาไปเบิ่งตัวที่สองนี่หัวโล้นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบุญชูจะพาดูครับผม เอาพี่น้องครับ บัดนี้กะสิพามาเบิ่งตัวที่สองครับพี่น้อง ตัวนี้งัวท้องบ่ครับไอ้
ผสมได้เดือนนึงครับ
เป็นงัวสาวมั้งเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับผม
งัวสาวผสมแล้วเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ
ตัวนี้สูงใหญ่โครงสร้างสูง แม่นครับ แล้วก็แดงดี
สูง 153 54 ได้ครับ
ตัวนี้สูง 153 แม่นครับ ไอ้ทับพ่อใดให้เพิ่นครับนี่
ทับไอ้ช็อกโกแลตไว้ครับ
ใส่ช็อกโกแลตไว้เด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
ทับช็อกโกแลตแล้ว บัดนี้ตัวนี้เป็นลูกของพ่อใด
ลูกของสติงเรย์ครับ
ลูกสติงเรย์เด้อพี่น้องครับ สูงใหญ่ แม่นครับ บักคักเลยล่ะ เอาตัวนี้อ้ายเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 32,000 บาทครับ
ตัวนี้ 32,000 นะครับพี่น้องเด้อ เอาแต่ราคาเนื้อเกินแล้วล่ะพี่น้อง
แม่นครับ
อันนี้มันโตใหญ่แล้วก็เป็นงัวสาวที่โครงสร้างใหญ่สูง
153 54 ครับ
53 54 ได้เด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่ งัวอายุเท่าไหร่ครับนี่
งัวประมาณที่เข้า 2 ปีครับ
สิเข้า 2 ปีเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ
เอาผู้ใดหา
ฟันน้ำนมอยู่ครับ
แม่บอกโครงสร้างใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
แล้วก็สีดีพร้อมนะครับเด้อตัวนี้เป็นงัวหัวโล้นเฮ็ดเขาให้แล้วนะครับเนาะ
แม่นครับ หันหน้าหากล้องแล้ว
ตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
นี่หันหน้าใส่กล้องแล้วพี่น้องครับ แล้วก็สำหรับผู้ใดอยากจะแลกเปลี่ยนก็ได้คือเก่าเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับผม
นี่มาเอานะครับ แม่บอกตัวใหญ่ๆนะครับ พี่น้องเห็นชัดบ่ มื้อนี้ฝนมันสิตกเด้อครับพี่น้อง เอา นี่ตัวจริงนี่ตัวใหญ่ เดี๋ยวผมสิถอยมาไกลๆให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ ตัวจริงโครงสร้างใหญ่มาก ตำหนิไม่มี เป็นงัวโบดเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ
เอา นี่แหละ นี่เป็นทับให้แต่เครื่องหดๆนั่นแหละพี่น้องครับ เอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับ ต่อไปก็สิพาเบิ่งเบอร์ 3 นะครับ ตัวนี้ที่เปิดคลิปไว้นะครับพี่น้องครับ เอาเมื่อกี้ฝนตกกันเลยอวยมาทางใหม่ให้เด้อ ทางนี้น่าจะชัดกว่านะครับพี่น้องครับ เบอร์ที่ 3 ตัวนี้ทั้งใหญ่แล้วก็ลำโตบักยาวแล้วก็
แม่นครับ
ตัวนี้ท้องกับพ่อใดครับอ้าย
ท้องฮุตตันครับ
ฮุตตันจักเดือนละครับ
ได้ 6 เดือนแล้วครับ
ตัวนี้ได้ประมาณ 6 เดือนนะครับ
แม่นครับ
ตัวยาวคักๆ แล้วก็สูง 150 เท่าไหร่ 60
807 860 ครับ
55 บวก
59 6 แม่น 59 60 แล้ว
ต่ำๆ นี่ 155 นี่สบาย แม่นครับ สบายเด้อพี่น้องครับ แม่นครับ ตัวนี้ คือผมเบิ่งไอ้ประมาณด้วยสายตาก็ตีว่าใส่ 160 เลยล่ะ ตัวนี้ก็ได้
แม่นครับ
อ้าว นี่ ตัวนี้ท้องกับฮุตตัน หนังหนาพร้อมนะครับพี่น้องตัวใหญ่ตัวยาวแล้วก็เป็นงัวตัวเต็มดีเนาะ
แม่นครับ แดงเข้มเลยครับตัวนี้
จะให้เบิ่งความลึก เบิ่งเนื้อหนังใกล้ๆ ย้ำว่าสีจริงนี่อย่างแดงดีเด้อครับพี่น้องเด้อ แล้วก็ผู้ใดมักงัวหางยาวๆ ลากดินเนาะ แล้วก็เงาหางใหญ่ๆ ตัวนี้เลยล่ะครับพี่น้อง อ้าว นี่ เดี๋ยวจังเบิ่งท่าย่างนะครับ เดี๋ยวสิย่างอ้อมข้างนี่ให้เบิ่งจักคราวก่อนก็ได้พี่น้องครับ นี่ เอา มันก็สิมืดๆ จักหน่อย นี่แหละครับผม นี่ สีเบิ่งด้านเดียวแล้วเลยนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะอ้อมไปถามราคาทางนั้นให้นะครับ ผู้ใดมักไซส์ใหญ่ เอาตัวนี้แหละครับ นี่ เบิ่งหน้าตา
ใหญ่ๆ เฉียงๆ เลยครับ
เบิ่งช่วงไหล่ นี่ หนังคอหลายๆ นี่แหละครับ เอา เดี๋ยวสิพาเบิ่งราคากันนะพี่น้องเด้อ บัดนี้ไซส์ใหญ่ๆ ตีซะว่าไซส์ 160 พี่น้องครับ
แม่นครับ
เอาตัวนี้อ้ายเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 52 ครับอาจารย์
ตัวนี้ 52,000 นะครับ ผู้ใดโทรไว้เดี๋ยวก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าราคาต่อได้อีก แล้วก็ส่งฟรีทั่วอีสานพร้อม
แม่นครับ
อยากจะเอางัวมาแลกก็มาแลกเอาครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่ 52 50 มิลๆ นะครับพี่น้อง เล็บบ่มีปัญหาเด้อครับพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เอา นี่ สวยๆ เอาเบิ่งแผ่นหลัง เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งขวัญอยู่ตรงไหน เบิ่งเอานะครับ ว่าลูกสองบ่เนี่ย
แม่นครับ ลูกที่สองครับ
เขายังเห็นอยู่พี่น้องครับ
แม่น
ตัวจริงตัวใหญ่สีดีนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวดูชัดๆ เบิ่งทุกมุม เบิ่งกล้ามเนื้อท้าย เบิ่งหางนะครับพี่น้อง นำเสนอสำหรับผู้ใดมักงัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง เอา นี่ คันพี่น้องไปหาเองสิพ้อแบบนี้บ่ครับ นี่เพิ่นหามาให้ คัดมาให้คักๆ แล้วนะครับ เอาสิพาเบิ่งท่าย่าง อ้ายจูงย่างให้เขานะครับบัดนี้ เดินไปเลย นี่นะครับพี่น้อง เดินไปเลย เดินไปเลย เอา นี่ ตัวใหญ่ๆ นี่แหละครับผม เอาด้านหน้า ฮู้ๆ เด้อครับพี่น้องครับ ฮู้ๆ เชื่องๆ พร้อม ตัวใหญ่ๆ
จูงไปใส่ได้เบิดครับ
นี่
ชุบ
นี่ จูงไปใส่ได้เบิด นี่นะครับ เครื่องดำสนิท เอา นี่แหละ เบอร์ที่ 3 ต่อไปก็สิพาเบิ่งแม่ลูกเด้อครับพี่น้องครับ
แม่ลูกเทพๆ เลยครับ
แม่ลูกเทพไซส์ใหญ่คือกัน
แม่นครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูแม่ลูกกันครับ เอาพี่น้องครับ บัดนี้ก็สิพามาปิดท้ายด้วยแม่ลูกเทพ ถือว่าแม่นี่คู่นี้คมใหญ่เลยนะครับพี่น้อง แม่นครับ ว่าเฟรมใหญ่บักคัก ลูกกะเทพ อันนี้ลูกของพ่อใดครับอ้าย
ลูก KF68 ครับ
KF68 นะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
จักเดือนละ 2 เดือนกว่ามั้ง
สิเข้า 2 เดือนเนี่ยครับ
สิเข้า 2 เดือน อันนี้ทันได้พอ 2 เดือนซ้ำ แม่นครับ พี่น้องครับ เอาให้เบิ่งกันนะครับ นอกตั้งๆ นี่แหละ
แม่นครับ
เป็นงัวโบดนะครับพี่น้องเด้อ KF68 เกิดจากแม่ แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
163 64 ได้ครับ
163 164 ได้เด้อครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่อยู่เด้นะครับ
แม่นครับ
เป็นลูกที่ใดครับนี่
งัวลูกตัวนี้ลูกแรกครับ
ลูกแรกเด้อครับ
แม่นครับ
แม่ก็น่าจะท้องว่างอยู่นะครับเพราะว่าไอ้ลูกเพิ่นเดินกว่าเองนะครับพี่น้อง
แม่นครับผม แม่นครับ
นี่ อ่ะ งัวลูกแรก แม่นี่ก็หูเชื่องๆ คือกันครับผมแต่สิยกเบิ่งให้เบิ่งมุมสูงให้นะครับ
แม่นครับ
อันนี้สูงร้อยประมาณ 63 เนาะครับแม่
แม่นครับ
อ่ะ
นี่ 63 นะครับ บวกอยู่ครับ
เดี๋ยวพี่น้องครับ เดี๋ยวให้น้องเขาเหี่ยวกันจังเบิ่ง
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดแม่ก่อนนะครับ
มา มา มาลิ มาลิ มาลิ
นี่ เอา ยืนดีๆ นี่ บักงามเด้อครับพี่น้อง นี่ เบิ่งเอามุมนี่นะครับ คู่นี้ไอ้ เดี๋ยวเด้อ เออ เอายกขึ้นก่อนลูก
มาลิ มาลิ
เออ เบิ่งนี่ ชื่อมะลิเด้อครับพี่น้อง ชื่อมะลิ เออ เดี๋ยวนะครับเด้อ โอเค เอา คู่นี้ไอ้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 50,000 ครับ
เปิดไว้ 50,000 นะครับพี่น้องครับต่อเอาเนาะ
แม่นครับ
หลอดหาได้ส่ำนี้ก็ได้
แม่นครับ
เดี๋ยวบุญชูสิพาเบิ่งนะครับ เงาหางบัดนี้พี่น้อง อ่ะ เบิ่งด้านข้างด้านนี้แล้วนะครับเนาะ อ่ะ นี่เด้อ มาเบิ่งเอานะครับพี่น้องครับ 50,000 นะครับ
แม่นครับ
ปุ่น เบิ่งท่ายืนลูกพี่น้อง เบิ่งมุมไกลๆ นะครับเนาะ เออ เอาเบิ่งแม่เพิ่นนะครับ เอาแม่เดินหน้าไปก็ได้ครับ อ้อมลูกไปข้างทางพุ่นก็ได้ เดี๋ยวสิ
เที่ยว
เออ
ลูก
เดี๋ยวลูกอยู่ข้างๆ นำกันนะครับ นี่นี่นี่ เบิ่งลูก เออ โอเค
หยุด
อ่ะ โอเคครับผม นี่นี่นี่ เบิ่งลูกครับพี่น้องครับ 50,000 พี่น้อง นี่เบิ่งท่ามันยามมันยืนนะครับ อันนี้มันเคียงเชือกซื่อๆ ดอกพี่น้อง งัวน้อยนะครับ หางกับลากดินคือกันนะครับ มันแม่เพิ่นสิขึ้นแล้วติ คือจั่งใดนะ นี่นะครับ
แม่มีทรง ทรง เนาะ ทรงแล้วล่ะครับ
นี่ เบิ่งเงาหางลูกนะครับเนาะ นี่ 50,000 ได้ครบใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
บดลูกเทพได้ล่ะครับผม อ่ะ เดินไปอีกครับผมนี่
มา มา
นี่นะครับเนาะ
พี่ พี่ พี่
เออ เดี๋ยวมานะแม่ลูก โอเค อ่ะ นี่โคมใหญ่พี่น้องครับ 50,000 อ่ะ เบิ่งชัดๆ เด้อครับพี่น้อง นี่เบิ่งท่ามันยกนี่ นี่นี่นี่นะครับ โคมใหญ่ๆ เอา นี่ เบิ่งเอา ตำหนิบ่มีนะครับพี่น้อง
แม่นครับผม
ตำหนิไม่มีนะครับ เบิ่งด้านหน้าใส่กันนะครับ
หูๆ เชื่องๆ เลยครับ
นี่หูๆ เชื่องๆ เอาเบิ่งแผ่นหลังลูกครับผม เอาเบิ่งซ่าๆ จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่
มันครึ้มครับ เบิ่งซ่าหน่อย
สำหรับผู้อยู่ทางไกลอาจจะได้เห็นชัดๆ อากาศมันครึ้มครับพี่น้อง ผมก็เลยถ่ายมุมนี้ เอาฉากทางนี้เอานะครับ นี่ นี่แหละ 50,000 ถ้วน นี่ หางยาวลากดิน อ๋อ นมกับบ่ติ่งนะครับผม
แม่นครับ
เออ นี่คือมุมนี้งามๆ เลยพี่น้อง จอจะติ่งลูก เออ เอา กะมื้อนี้อ้ายก็น่าจะมีให้ประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม ผู้ใดมักของใหญ่กะมาเลือกเอาอยู่ที่ฮ้อยไวงัวงาม CTT ฟาร์ม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพอไปแค่นี้ครับอ้าย สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ